สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบว่าราคารับซื้อเศษกระดาษวันนี้นะครับปรับขึ้นอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่เศษกระดาษแข็งแบบนี้นะครับผมวันนี้กระดาษแข็งหน้าร้านนะครับผมรับซื้อนะครับผมกิโลกรัมละ5.40 บาทนะครับผมสำหรับกระดาษแข็งวันนี้นะครับปรับขึ้นไปเป็น5.40 บาทแล้วนะครับผมถัดมาถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษสีๆแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่กิโลกรัมละ3 บาทนะครับผมและทุกครั้งที่เราจะขายกระดาษนะครับผมอย่าลืมเปิดดูข้างในก่อนว่าถ้าเกิดสมุดนั้นนะครับเป็นกระดาษสีขาวและพิมพ์ด้วยหมึกสีดำแบบนี้นะครับผมอยากให้ลูกค้าของเรานะครับช่วยทำการฉีกแยกปกที่เป็นกระดาษสีๆนะครับปกกิโลละ3 บาทแต่กระดาษขาวดำวันนี้นะครับกิโลกรัมละ5 บาทนะครับผมสำหรับร้านของผมนะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและถ้าเกิดลูกค้าของเรานะครับไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทผมเนี่ยมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมลูกค้าสามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆของผมได้เลยนะครับคุณสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับคุณลูกค้าสามารถกด add ไลน์เรามานะครับถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ